ทุกคนช่องข่าวขาประจำคอลูกทุ่งจ้ะเขาก็เอาข่าวเกี่ยวกับน้องต้นข้าว ที่มี เอฟ ซี ไปเม้นรู้ เอฟ ซี น้องต้นข้าวจริงหรือเปล่า อันนี้ต้องให้ความเป็นธรรมนะอ่าที่มาเม้นเกี่ยวกับน้องบูม ลูกของพี่ชูศรีเชิญยิ้มมาจากทุกคนนี่ฮะเข้ามาอ่านข่าวเป็นวรรคเป็นเวรนะฮะเป็นแบบบอกแล้วถ้าเกี่ยวกับน้องต้นข้าวนะ ข่าวจะดังจะปังไปสามโลกทุกคน ส่วนน้องบูมนี่เขาก็ไม่ได้เกี่ยวแต่เขาก็เป็นคนที่แบบโดนพาดพิงโดยตรงไงเขาก็เลยออกมาพูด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 แล้วก็พูดเขาสวยนะเขาร้องเพลงเพราะนะ เราเคยเห็นเขาไปประกวดรายการอะไรไม่รู้ถึงแม้จะไม่เข้ารอบ แต่เสียงเขาดีมากตอนนั้นแต่ออร่าเขายังไม่มีไง อ่าตอนนั้นออร่าเขายังไม่มีตอนนี้ออร่าเขาแบบแรงขึ้นเรื่อยๆทุกคนอย่ามาดูไหมว่า <clears throat> น้องก็พูดถึงกรณีที่มีคนไปเปรียบเทียบกับน้องต้นข้าวยังไงว่าแม่ลูกอ่อนอย่างน้องบูมเนี่ยเขาจะตอบโต้ยังไงดีป่ะเราดูเพื่อเป็นอุทาหรณ์ว่าอย่าเที่ยวไปเม้นแบบนี้น้องเขามีสิทธิ์จะออกมาพูดแต่มันมีอีกนิดนึงที่ทำให้เป็นดราม่าก็คือน้องเขาพูดเหมือน <coughs> ผ่านไม่พอใจน้องต้นข้าวไปด้วยไง อันนี้แหละมันจะทำให้รู้สึกว่า อ่ะเป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งจริงๆน้องเขาอาจจะแบบว่าไม่ได้พูดประชดนะว่า อ่าต่อเมื่อกี้มันดับไปใช่ไหมตกใจทุกคนน้องเขาก็ไม่ได้พูดประชดประชันอะไรมากมายหรอกแต่ไปฟังดูแล้วกันเป็นเหมือนกับคนที่แบบของขึ้นน่ะพอโดน เอฟ ซี โดนใครก็ไม่รู้ เอฟ ซี จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่ก็ต้องเหมาว่าเป็น เอฟ ซี ไว้ก่อนเพราะว่าพูดในเชิงเปรียบเทียบว่าคะแนนน้องต้นข้าวร้องดีกว่าอะไรประมาณอย่างเงี้ยทุกคน เนี่ยทุกคนต้นต่อเหม็นให้ประชันกับน้องต้นข้าวให้น้องข้าวเต็มสิบส่วนแม่ลูกอ่อนนี่ได้ห้าอะไรประมาณเนี้ยแล้วน้องก็เลยทำคลิปนี้เดี๋ยวเราเปิดให้ฟังนะทุกคนนะให้ดูกันเพื่อความบันเทิงแล้วก็สอนสังคมว่าเม้นแบบนี้มันควรจะเกิดขึ้นไหมนะครับ จริงๆทำคลิปตอนกลางคืนลงพรุ่งนี้นะก็กว่ามันจะโหลดสำเร็จอะตั้งสองชั่วโมงครึ่งไง จริงๆทุกคนทุกคนกว่าจะได้ดูสมมติลงแปดโมงได้ดูทีประมาณสิบเอ็ดโมงอะทุกคนมันนาน มันก็ใช้เวลานานนะมาดูมาดูน้องบูมเขาจะพูดว่าไงตอบโต้คนคนนี้ไปนะทุกคนนะ ใช้วิจารณญาณกันนะจ๊ะ
ถ้าประชาได้ห้าส่วนน้องต้นข้าวได้เต็มสิบเด้อ นี่ไง ในวงการลูกทุ่งตอนนี้นะบอกเลยไม่มีใครเกินต้นข้าว ต้นข้าวนี่คือ number one ไม่น่าชื่อต้นข้าวแล้วตอนนี้ น่าจะชื่อน้องเหนือ เหนือต้นฉบับ อืมจริง แม้แต่ต้นฉบับยังร้องสู้ต้นข้าวไม่ได้เลย วิธีการร้องช่องไฟจังหวะหายใจการเอื้อนโอ้โห
อันนี้จริงใจไม่ได้ประชดใช่ไหม
ใครอย่ามาตินะติไม่ได้นะต้นข้าวทำถูก ต้นข้าวทำถึง ทุกอย่างต้นข้าวเก่งหมด ทุกวันนี้กูจะไม่ไหว้แล้วพ่อกงพ่อแก่แม่พงแม่พึ่งกูไม่ไหว้แล้วเดี๋ยวกูจะเอาต้นข้าวมาเลี่ยมของคอแล้วไหว้ทุกวัน คะแนนเต็มสิบถ้าประชันกับน้องต้นข้าวแม่ลูกอ่อนได้ห้าส่วนน้องต้นข้าวได้เต็มสิบเด้อ นี่ไง ในวงการลูกทุ่งตอนนี้นะบอกเลยไม่มีใครเกินต้นข้าว
ว้ายทุกคน ฟังไปฟังไปฟังมาแรงอยู่นะ ทุกคน เนาะเหมือนกับแนวแนวแบบ เขาเรียกว่าเสียดสีนิดหน่อยไหมฮะเพื่อความแบบเป็นสีสันไหม เขาน้องเขาไม่ได้มีเจตนาโกรธน้องต้นข้าวใช่ไหมแต่แบบเหมือนเหมือนเหมือนแซะๆหน่อยๆแฟนแฟนคลับซึ่งไม่รู้แฟนคลับกลุ่มไหนเนาะ เป็นของน้องต้นข้าวจริงหรือเปล่าเห็นทำไมไปโยงใยถึงน้องบูมได้งงมากมึงตลอนเป็นสัมภเวสีไปทั่วเลยเนาะเราไม่รู้จริงๆว่าใครทุกคนก็ไปเช็คสิ ทำไมไม่ไปเช็คล่ะเป็นคนเอ่อถูกกระทบโดยตรงด้วยซ้ำน้องต้นข้าวไม่เกี่ยวจากงานนี้ลอยลำค่ะร้องเพลงเพราะๆนะฮะใครจะพูดอะไรก็พูดไปใส่ร้ายใส่ไปก็ทำอะไรน้องไม่ได้แน่นอนทุกคนมันยิ่งทำให้น้องเนี่ยเอ่อสตรองขึ้นนะฮะเดี๋ยวมาดูเม้นต์ดีไหมมาดูเม้นต์เอ่อว่ามีเม้นต์ยังไงบ้างพอมีข่าวบันเทิงเกี่ยวกับลูกทุ่งของผู้ชายเอ่อที่ใส่แว่นนะฮะผู้ชายอะไรเงี้ยนะฮะเอามาเอาข่าวนี้มาออกนะฮะทันทีเลยไวมากเป็นขาประจำค่ะถ้าเป็นข่าวบันเทิงต้องน้องต้นข้าวค่ะตอนนี้ลูกทุ่งเนี่ยแล้วช่องไหนจะต้องแบบตกข่าวไม่ได้เดี๋ยวมาดูกันเนาะ เนี่ยค่ะทุกคน มีเม้นต์มาบอกว่าไปกันใหญ่ความอิจฉาริษยาไม่สิ้นสุดใครหาเรื่องโดยเจ้าตัวไม่รู้ เรื่องฟ้องอย่างเดียวไม่รู้เรื่องฟ้องอย่างเดียวอ่าอันนี้ก็แนวแบบแนะนำนะฮะมันเป็นไปได้ไงนี่เหมือนกับไปโยงกับน้องบูมได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่น้องบูมตอบออกมาก็อย่าไปคิดอะไรมากเนาะตามเออนั่นแหละตามเนื้อหาเลยแล้วแต่คนจะวิเคราะห์แยกแยะแล้วกันว่ายังไงต่อไปอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่น้องเขาก็ดังขึ้นนะงานเนี้ยก็ดังกับ กับน้องต้นข้าวไปด้วยเลยพร้อมๆกันเลยทุกคนเรื่องที่ดีของน้องก็มีเยอะแยะทำชื่อเสียงให้กับจังหวัดเอาแต่ที่ไม่เป็นเรื่องมาปั่น เนี่ยเอามาปั่นแล้วก็มาขยี้ให้เสียชื่อเสียงสงสารเด็กบ้างเถอะขอร้องหยุดกันได้แล้วคือพี่เขาหวังดีอะฮะเขาเม้นแบบเนี้ยหวังดีจริงๆน้องเขาก็ไม่ได้เสียหายอะไรหรอกเพียงแต่อาจจะปวดหัวเซ็งเด็กไงยังรับมือไม่ได้แต่ถ้าเป็นอาจารย์ไฮโซนะอาจารย์ไฮโซจะไม่สนใจเลยจะร้องเพลงจะเล่นกับมันอย่างสนุกเชิญเลยจ้ะใครจะไปเปรียบเทียบกับใครนะฮะแต่คนที่ถูกเปรียบเทียบที่ด้อยค่ากว่าถูกด้อยค่ากว่าก็อาจจะของขึ้นเรา เราก็จะแบบ เขาเรียกว่าอะไรอยู่ให้เป็นนะฮะอย่าออกมาดิ้นตามเลยประมาณนี้อันนี้นะเป็นลูกตลกแต่เอ้าไปว่าเขาเหรอนี่ตายแล้วขอโทษทีค่ะเป็นเม้นที่ไปว่าน้องเขา อันนี้เป็นฝั่งเชียร์น้องบูมจ้ะ โอเคทำใจยอมรับน้องต้นข้าวเถอะใช่บางคนทำใจไม่ได้ไงที่เขาดังร้องเพลงเพราะมีแต่คนรักมันก็ไม่รู้ว่าใครเป็นใครตอนนี้ใครหวังดีจริงถูกป่ะเวลาไปเม้นต์ต้องระวังนะทุกคนแล้วก็ช่องลูกทุ่งต่างๆเนี่ยบางช่องเขาก็ชอบเอามางับอยู่แล้วเพราะเขาเป็นเหมือนกับแนวที่อาจจะไม่ค่อยปลื้มน้องต้นข้าวมาตั้งแต่แรกตั้งแต่งานทับกระดานจำได้ไหมถ้าเกิดใครตามช่องนี้ก็จะรู้ว่ามันมีเคสนี้อยู่จ้ะเอามาดู เห็นไหมเลอะเทอะไปกันใหญ่แล้วแฟนเพลงไม่รู้เป็นใครมาปั่นแล้วไปลงพี่น้องที่น้องได้ยังไงไปลงที่น้องต้นข้าวได้ยังไงทำไมไม่ไปฟ้องคนที่ปั่นล่ะเออใช่ก็รู้ตัวอยู่ไม่ใช่หรอไม่จำเป็นต้อง เอาใครมาแขวนคอหรอกคนไหนปั่นก็เล่นคนนั้นเออพูดถูก ทำไมต้องมาประชดประชันต้องเอามาแขวนคอประชดกับน้องประชดน้องต้นข้าวมาแซะอะมันไม่อาจจะดูไม่น่ารักไงสำหรับสังคมไทยไง พูดอะไรก็ได้แหกปากไปเถอะไม่มีใครฟังโลกอิจฉาหาอยากมีที่นี่ที่เดียวเขาสนับสนุนคุย ข่าวหมายถึงช่องที่เอาข่าวมาออกใช่ไหมนี่แหละเขาชอบซ้ำจริงไม่จริงไม่รู้ไอ้นี่สรรหามาพูดเยอะอ๋อก็คือช่องช่องนี้มันเป็นอย่าไปว่าเขาเลยนะจ๊ะให้กำลังใจเขาด้วยเพราะเขาก็ต้องการอาศัยข่าวที่มันเป็นข่าวลบๆอยู่แล้วข่าวที่เป็นคอนฟลิกต์ ขัดแย้งกันอย่างเงี้ยบางคนจะชอบไงคนดูก็ชอบ เอามาแขวนเพื่ออะไรไม่เกี่ยวกับน้องเลยไปจัดการ แฟนคลับนู่นไม่ได้เอ่อไม่ได้เข้าข้างน้องนะแนะนำค่ะ อืมโอเคโอเคจ้ะๆอันนี้อะไรอ่ะ อ่านี่เป็นข้อคิดเหรอลองอ่านดูทุกคน อ่าเมนนี้ก็บอกว่าโดนไปครึ่งวงการนะมึงคือนี่คือเกินไปฮะเรื่องที่เป็นดราม่าน้องต้นข้าว เอฟ ซี เนี่ยมันก็แค่ไม่กี่คนหรอกนะนะแต่มันแรงมันแบบรำคาญไงหงุดหงิดเป็นพวกเห็บหมาเข้าใจไหมบางทีพวกที่มาปั่นต่อนี่แหละตัวดีเลยแล้วเราต้องคุมสติให้ดีอย่าดิ้นตามเกมค่ะทุกคนน้องอยู่เฉยๆก็มีป้าลุงเอาอะไรนะข้างบ้าน เอาขี้มาเฟี้ยงอ่านเองอันนี้อ่านเองค่ะทุกคน นะครับอ่านเองได้เลยทุกคนทำไมพูดเช่นนั้นล่ะบูมไม่ดีเลยเออใช่เออน้องบูมเขาก็พูดเกินไปจริงๆนะเกี่ยวกับการเอาเอาน้องรูปน้องต้นข้าวมาห้อยคอแล้วก็ไหว้พ่อแก่แม่แก่คือบางทีมันทำให้แบบโอ้ เสียความรู้สึกใช่ไหมอืมงั้นเราต้องระวังในการพูดเหมือนกันนะเวลาใครถูกพาดพิงถูกเปรียบเทียบเนี่ยเราอย่าไป โอ้ออกมาอย่างเงี้ยบางทีคนเขาก็จะดูออกจะเข้าใจผิดได้เข้าใจไหมเออหรืออาจจะเข้าใจถูกกูก็ไม่รู้แหละกับสิ่งที่มึงต้องการจะสื่ออะไรอย่างเงี้ยนะฮะงั้นต้องระวังให้ดีค่ะเวลาพูดอะไรออกสื่อนะฮะเด็กบอกว่า มาแต่ละข่าวหนูไม่รู้เรื่องอะไรเลยใครก็ไม่รู้ในโลกมาพูดคำสุดท้ายก็โยงมาหาหนูด่าหนูอ่ะอันนี้ก็ว่าไปไร้สาระมากใช่ถูกต้องเอาไว้กันอะไรอ๋ออันนี้ก็มาเม้นเรื่องของห้อยคอใช่ไหม เอารูปน้องต้นข้าวมาห้อยคอบูชาอะไรประมาณอย่างเงี้ยแซะไง ยอมรับความจริงกันเถอะน้องร้องเพลงเก่งจริงใช่แต่ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องดูอะไรประมาณนี้อ่านเองอันนี้อ่านเองได้อะไรอีกวะใครเอาขี้มาป้ายให้น้องอีก เลือกรูปทำห้อยคอสวยๆนะให้มันจริงเถอะห้อยคอจริงหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ใช่ไหม หรือว่าแค่แซะเฉยๆให้มันจริงเถอะมันก็เป็นแบบนี้แหละรอดูต่อไปโอเคเม้นเม้นก็เราก็ดูศึกษาไปหาสังคมนะฮะต้องฟ้องแล้วขนาดนี้ก็ไปฟ้องฮะ นะครับน้องต้นข้าวไม่เกี่ยวนะจ๊ะทุกคน โอเคเนาะเดี๋ยวมาเจอกัน อี พี หน้าจ้ะคลิปนี้ลงไปก่อนทุกคนจ๋า ให้กำลังใจทุกฝ่ายนะครับทุกคนขอทุกคนเป็นคนดีจะเม้นอะไรให้คิดนะฮะอย่าเป็นขยะเปียกนะทุกคนนะเดี๋ยวมาเจอกันนะสามวันสี่วันนี่คือแต่ละวันนี่ไม่ซ้ำกันเลยนะดราม่าน้องต้นข้าวทั้งนั้นเลยทุกคน Good night นะจ๊ะทุกคนถ่ายกลางคืนแล้วก็ลงพรุ่งนี้จ้ะ